แน่นอนว่าเกม Mega Man Star Force Legacy Collection กำลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ด้วยการประกาศในอีเวนต์พิเศษของ Nintendo Direct Capcom ได้ทำให้ผู้รักเกมตื่นเต้นอย่างสุดๆ กับคอลเลกชันเกมใหม่ จาก Rockman ภาค Ryusei หรือ Star Force ที่เป็นความท้าทายใหญ่เลยทีเดียว จริงๆ แล้วเกมนี้เป็นการดัดแปลงจากเวอร์ชั่นเดิมบน Nintendo DS เพื่อเล่นบนคอนโซลหน้าจอเดียว ซึ่งเป็นเรื่องใหม่และน่าติดตามมากๆ เกมนี้เป็น Action RPG ที่นำเอาเนื้อเรื่องโลกอนาคตยุค 220X มาให้ผู้เล่นได้เข้าสู่โลกแห่งสัญญาณคลื่นวิทยุ ด้วยบทบาทของซึบารุ จีโอสเทเลอร์ผู้มีความสามารถแปลงร่างเป็นร็อกแมน ซึ่งมีการแบ่งเป็นช่วงสำรวจและช่วงต่อสู้ชุดต่อสู้จะเป็นสไตล์สามมิติแบ่งช่องทำให้การต่อสู้นั้นมีความสนุกและต่างจากเกมทั่วไป คอลเลกชันนี้มาพร้อมกับภาคแรกและเวอร์ชันแยก 3 ตัว ภาค 2 และเวอร์ชันแยก 2 ตัว และภาค 3 กับเวอร์ชันแรก 2 ตัวทำให้มีรวมจำนวน 7 เกมที่มี route เนื้อเรื่อง และการรับพลังที่ไม่เหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติสำหรับการแบทเทิลออนไลน์ และเทรดการ์ดพลังเช่นเดียวกับเกมภาค Exe ที่เคยวางจำหน่ายก่อนหน้านี้ เกมจะเปิดให้เล่นบน PlayStation 5 Xbox Series XS Nintendo Switch 2 และ PC ในปี 2026 แล้ว ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปตามหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าร้านค้า Steam เร็วๆนี้อย่าลืมติดตาม System Thailand เพื่อไม่พลาดข่าวสาร และความเคลื่อนไหวในวงการเกมนะครับ และนี่คือคำสั่งจากกองทารุซีเอ็กซ์ใครๆเขาก็รู้ ว่าหนูเอาเปิดเผยหนูสั้นของหนูอย่างเนี้ย หนูเน้นเซ็กซี่เฉยๆ ทำให้เราเห็นว่าความสนุกของเกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้แต่ยังมีเรื่องราว และความสนุกอื่นๆอีกมากมาย คุณคิดอย่างไรกับคอลเลกชันนี้ คิดว่ามันจะสนุก และมีความหมายต่อวงการเกมไหม มาบอกความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ มีความสนุกกับเกม Mega Man Star Force Legacy Collection.